คือไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ใครรู้ช่วยตอบด้วยว่าเขาเป็นไงเขาบอกว่าสิ่งที่สุดยอดจะอยู่บริเวณนี้แต่ของมันไม่ยาวไงของมันมันได้สุดแค่ตรง ราคาก็ประมาณเก้าร้อยเยนเนี่ย นี่นะใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีเป็นเกลียว สวัสดีครับวันนี้นะครับบิวซังก็จะพาทุกคนไปเที่ยวร้านที่ทุกคนอยากจะไป คนไทยอยากจะไปมากเลยก็คือว่า ร้าน ของเล่นผู้ใหญ่หรือว่าร้านสิบแปดบวกนั่นเองซึ่งร้านเหล่านี้ผิดกฎหมายในเมืองไทยนะครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นคนไทยเวลามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็อยากจะไปดูกันว่าข้างในมันมีขายอะไรบ้าง มันมีอุปกรณ์สนุกสนานอะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวนี้บิวซังก็จะพาไปดูร้านสิบแปดบวกในญี่ปุ่นนั่นเองครับ ปุ๊บนี่ปรื๊ดเห็นไหมข้างในเนี้ยก็จะมีแบบเป็นเป็นโซนเนี่ยเห็นไหมเยอะแยะเลย นี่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 เห็นไหมโอ้เป็นซอกเป็นซอยเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะอ่ะตอนแรกก็จะเป็นเห็นไหมเป็นเครื่องนวดเห็นไหมเครื่องนวดมันก็ไม่ใช่เครื่องนวดหรอกมันเป็นแบบว่า vibrator เนี่ยคือสั่นๆได้ บางอุปกรณ์นี่นะบิวซังก็ไม่รู้หรอกมันไว้ทำอะไรนะแต่อย่างเงี้ยอันนี้คือไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ใครรู้ช่วยตอบด้วยว่าเขาทำกันอย่างไรสาธิตให้ดูด้วยยิ่งดีนะครับ นี่นี่เห็นไหมมีเยอะแยะเลย นี่มุมนี้ก็จะเป็นแบบประมาณว่ากินยาเพิ่มพลังนะบางทีกินแล้วแบบโอ๊ยแข็งปังหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบเจลหล่อโล่งหล่อลื่นอะไรด้วยนะครับนี่ มาเลือกดูกันได้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นของเล่นผู้ใหญ่อีกอันหนึ่งนะครับเห็นไหมข้างในตู้โชว์นี้มีหลายแบบเลยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูบางแบบนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยอย่างตรงกลางนี่เห็นไหมก็คือเหมือนกับว่า ใส่ไปปากแล้วก็มี roller ข้างบนอีกทำเป็นสั่นๆได้เหมือนแบบถูกดึงอ่ะพอเข้าไปปากแล้วแบบถูกดึงบื้อๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้แบบเกี่ยวปากอันนี้คือเกี่ยวไว้เพื่ออะไร เกี่ยวปากแล้วทำให้มันมันสั่นๆอ่ะคือเหมือนกับว่าเราขี้เกียจทำใช่ป่ะแล้วก็แบบให้เครื่องทำแต่ว่าเราเอาใส่เข้าไปปากแป๊บนึงเนี่ยเห็นไหม ความคิดของเขานี่คือแบบ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือแบบความขี้เกียจนะครับแต่ความขี้เกียจก่อให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเสมอ อันนี้ก็เป็นเครื่องอ่าพยายามทำความเข้าใจ นานมากแต่ว่าไม่เข้าใจสักทีว่ามันคือเครื่องทำอะไรนะครับแต่ว่ารู้ว่ามันมันสามารถลิงก์กับ แอปในมือถือได้ จะว่าเป็น vibrator เหรอก็ไม่ใช่อ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ใครรู้ช่วยตอบทีสาธิตให้ดูด้วย โอ้นี่อันนี้อันนี้ก็คือเป็นนมนมนมปลอมนะนี่นี่นี่อันนี้คือมีให้มีให้จับด้วยนะโอ้ยแบบ โอ้ย มันดึงดึงอ่ะ เป็นไงความรู้สึก
นุ่มนิ่ม
ความรู้สึกการจับนมเป็นไง
เออ
รู้สึกดีไหม
เฉย
เฉยๆนี่อันนี้ก็จะเป็นเจลหล่อลื่นต่างๆนะครับนี่ราคาถูกราคาแพงรสชาตินู้นรสชาตินี้มีให้เลือกหลายแบบมากกลิ่นนู้นกลิ่นนี้มีเยอะมากมาย นี่อันนี้ก็จะเป็นโซนถุงยางครับอันนี้เลยนำเหนอคือเป็นถุงยางที่แบบว่าบางที่สุดน่าจะบางที่สุดในโลกมั้ง อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้น มีข้างในนี้มีอยู่สามอันนะครับราคาก็ประมาณเก้าร้อยเยนเนี่ย ใส่ไปปุ๊บรู้สึกว่าเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่เลย นี่อันนี้นะ นี่เห็นไหมมันน่ารักน่ารักเงี้ยใครที่ไม่เข้าใจนะครับบางทีนึกว่าเป็นแบบการ์ตูนการ์ตูนกระดาษทิชชู่อะไรเปล่านะมันคือถุงยางอนามัยนั่นเองเพื่อนบิรุซังเคยหยิบผิดมาแล้ว นี่อันนี้คือเป็นเครื่อง vibrator นั่นเองนี่ ซึ่งคุณนายแม่น่ะได้ซื้อไปด้วยแหละแต่ว่าซื้อจากเครื่องนวดไง
ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ใช่ประมาณประมาณอันเท่านี้พอซื้อไปปุ๊บอุ้ยเขาหัวเราะกันใหญ่เลยว่าซื้อไปทำไมฉันซื้อไปนวด แต่อันนี้มันอยู่ในประมาณ sex toy ก็เลยกลายเป็นของเล่น sex toy อันอันนี้คือแบบว่า อะไรอ่ะ
สอดใส่เข้าไปแล้วก็บังคับด้วย
มีรีโมท
รีโมท
อ๋อใส่เข้าไปแล้วก็กดรีโมทบังคับได้เอาความแรงความเบาได้ด้วย
ลึกแค่ไหน
ลึกแค่ไหนแล้วแต่เรายัด
เออ
นี่อันนี้เป็นแบบ เป็นแบบสั่นๆหรือเปล่าสั่นๆจิ้มๆ โอ้โหดูอันนี้สิ โอ้ยมันมันจะใหญ่อะไรขนาดนั้นน่าจะดูสิ ทั้งทั้งใหญ่ทั้งงอ โอ้ยดูสัมผัสมันสิ
ไอ้ที่ต้องเบลอ
โอ้ยข้างบนข้างบนนี่อีก โอ้ยสุดยอดแห่งความใหญ่ ใหญ่ด้วยนะดูอุ้ยอันอันเนี้ย ดึงหนังได้ด้วยอ่ะ แล้วดูดิตรงปลายแบบอย่างนี้ได้ด้วยโอ้ยมันมันทำอะไรจะละเอียดขนาดนั้นเนี่ย นี่อันนี้เป็นที่สั่นๆ ใส่เข้าไปแล้วสั่นๆอันนี้แบบที่เห็นในหนังโป๊เลยเนี่ย นี่นี่เห็นไหมมันจะแบบสั่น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 อย่างนี้ได้เห็นไหม โอ้ยนี่เขามีนี่ด้วยขายด้วย เป็นจิมมี่ของตัวการ์ตูนสมมุติเราชอบตัวการ์ตูนคนไหนเนี่ยเราอยากจะมีอะไรกับตัวการ์ตูนคนไหนเราก็ซื้อจิมมี่ของตัวการ์ตูนคนนั้นนะไปมีอะไรด้วยได้ อุ้ยดูอันนี้อันนี้เป็นแบบว่า แหวกให้ดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้าง
เป็นโดนัท
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นจิมมี่ของตัวการ์ตูนข้างบนนี้ คือข้างในเป็นแบบนี้และข้างในเป็นแบบนี้ มีเลือดข้างในด้วยเหรอ ส่วนจิมมี่ของเจ๊คนนี้จะเป็นคล้ายๆซิกแซกนิดนึงโอ้แม่เจ้า แล้วก็มีเป็นจิมมี่ของดารานักแสดงนะครับ อันนี้ไม่สามารถให้ดูหน้าได้นะครับ นี่นักแสดงคนนี้ข้างในจิมมี่จะเป็นอย่างนี้ เขาคือปั๊มมาจากของจริงๆ นี่อันนี้คือเป็นโซนแบบว่าดาราหนังโป๊เป็นจิมมี่ของดาราหนังโป๊อยากได้ใครชอบใครก็คือซื้อตามคนนั้นเลย นี่อันนี้คือเป็นกางเกงใน กางเกงในที่ใส่เหมือนไม่ได้ใส่ ที่ใส่แล้วเปิดอ่ะ อันนี้ก็เป็นชุดคอสเพลย์นะครับ เป็นชุดคอสเพลย์สำหรับทรงเซ็กซี่ เราไม่สามารถถ่ายแบบว่าให้ดูเจาะจงได้ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดหน้าของนางแบบ นี่อันนี้เลยที่บุรุษไทยเวลามาต้องชอบมากๆเลยก็คืออะไรจ่องกระปิ่มนั่นเอง หรือว่าจิ๋มกระป๋อง จิ๋มกระป๋องที่เนี่ยมันมี advance ด้วยนะจะบอกให้ มันมีแบบว่าเนี่ยเป็นไฟฟ้าก็มีนะ ใส่เข้าไปปุ๊บมันจะมีเป็นเยลข้างในเป็นไฟฟงไฟฟ้าสั่นได้อะไรเงี้ย เนี่ยเขามีวิธีเขามีบอกนี่เห็นไหมเป็น rolling ด้วยคือใส่ไปแล้วมันหมุนได้ด้วยอ่ะ หมุนข้างใน แล้วก็อันนี้อันนี้แบบถูกๆนิดนึงก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ ซึ่งจะเห็นเห็นว่าความยาวมันประมาณเท่านี้ใช่ไหมครับ เคยมีเพื่อนบิรุซังอ่ะ ซื้อไปไงแล้วฉันอยากใช้จิมกระป๋องมากเลยอ่ะพอใส่ไปเป็นไงเขาบอกว่าสิ่งที่สุดยอดจะอยู่บริเวณนี้ แต่ของมันไม่ยาวไงของมันมาได้สุดแค่ตรงนี้มันก็เลยไม่รู้สึกถึงความสุดยอดของตรงนี้ นี่อันนี้ก็เป็นห่วง อันนี้คือวิธีใช้อย่างไรไม่รู้เหมือนกัน ใครรู้ช่วยตอบทีใช้อย่างไร รู้แต่ว่าเอาเนี้ยใส่เข้าไป อ๋อ อันนี้คือเอาไว้ครอบของแท่งคุณผู้ชาย แล้วก็กดปุ่มปุ๊บมันก็จะสั่นๆๆคือเป็นเครื่องช่วยตัวเองเหรอ คือขนาดช่วยตัวเองอย่างขี้เกียจเราต้องให้เครื่องช่วยให้ด้วยเหรอ เออเลิศจริงๆ อันนี้ราคาก็ดูเอง อันนี้คือเป็นแบบจิ๋มกระป๋องแบบคริสตัล คือเราใส่เข้าไปเราเห็นด้วยว่าของของเราอะเข้าไปลึกขนาดไหนเป็นอย่างไร ก็คิดกันได้เนาะไม่น่าเชื่อ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าจิ๋มกระป๋องที่แบบว่าเนื่องจากหน้านี้เป็นหน้าร้อนใช่ไหมเขาก็จะให้แบบจิมมี่เย็นๆเนี่ยเห็นไหมพอเราใส่ไปปุ๊บเราจะรู้สึกว่าโอ้ยเย็นปิกาจูมากๆเลยก็คืออันนี้เป็นแบบเย็นนั่นเอง
Adult in Japan, adult in Japan, adult in Japan, adult in Japan.
เชื่อหน้าตาไม่เหมือนมัน
นี่แล้วก็ดูเลยนี่เห็นไหม กางเกงในที่แบบ แม่ดูสิ อันนี้เรียกคุณนายแม่ดู
เออ
เป็นกางเกงในที่แบบว่าใส่แล้วอ่ะเหมือนไม่ได้ใส่อ่ะเพราะว่าเห็นเห็นร่องจิมมี่ด้วยอ่ะ
เออ เพราะต้องการโชว์
กางเกงในที่โชว์ตูดคือเราใส่ไปเพื่อ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับร้านสิบแปดบวกในญี่ปุ่น ทุกคนอยากได้อะไรคอมเมนต์ไว้ด้านใต้นี้นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าอะไรที่ถูกใจสำหรับคนไทยบ้างนะครับแต่ไม่มีรางวัลให้นะอยากรู้เฉยๆไว้คลิปหน้านะครับบิวซังจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปรีวิวอะไรไปกินอะไรติดตามตอนต่อไปครับวันนี้ไปละบ๊ายบาย